คันนี้ครับผมกับ Cayman 981 ครับวันนี้ครับผมพามาชมกับเจ้า Cayman 981 ติดตั้ง part ชุดแต่งรอบคัน GT4 RS นะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับโหคันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มกันพอสมควร เพราะว่าอันนี้ต้องขอรีวิวก่อนเพราะว่ารถสีแดงในรุ่น Cayman เนี่ยบอกเลยว่าหาน้อยมากนะครับมีค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่จะมีสีดำสีขาวสีเหลืองนะครับนี่ครับคันนี้ครับสีแดงเลยนะโหกับเจ้านี่ครับ Cayman 981 ติดตั้ง part ชุดแต่งรอบคัน GT4 RS โอ้โห สีแดงนะครับ ตัดดำด้านเพราะคันนี้ลูกค้าไม่ต้องการเป็น Carbon ลูกค้าต้องการตัดชุดแต่งให้เป็นสีดำด้านกึ่งเงา พร้อมกับตัดสีตัวรถเป็นสีแดงนะครับ ส่วนชุดแต่ง GT4 เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ผมพาไปดูครับนี่ครับกันชนหน้านะครับ front bumper GT4 แล้วก็มาต่อกันที่แก้มข้างครับ แก้มข้าง GT4 RS นะครับจะมีร่องระบายด้านข้างแบบนี้ครับในส่วนของร่องแก้มนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำด้านกึ่งเงาเหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกค้าชอบความเข้มนะครับไม่ชอบลาย Carbon เราก็ทำได้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งงานตัดดำด้าน หรือตัด Carbon ผมทำได้หมดนะครับที่ร้านทำได้หมดเลย มาดูกันส่วนใน side skirt ครับ side skirt ตรงนี้ก็จะเป็นทรงของ GT4 RS นะครับจะเป็นแบบครอบสเกิร์ตเดิมขึ้นมานิดหนึ่งนะครับและด้านหลังครับจะมีเว้ายื่นออกมาหน่อยหนึ่งแบบนี้ แล้วก็สกู๊ปข้าง GT4 นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีตัวรถแบบนี้ ก็คันนี้ก็ออกแบบตัดสีอะไรค่อนข้างลงตัวนะครับและมาดูกันที่ wing หลังต่อครับนี่ครับ wing หลัง GT4 RS ตรงสูงนะครับขาจะเป็น Carbon ด้านนะครับแบบนี้ครับได้ Carbon แบบนี้เลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนด้านท้ายกันครับนี่ครับในส่วนด้านท้ายครับก็จะมี diffuser GT4 นะครับนี่ลูกค้าก็ทำเป็นสีดำด้านเหมือนกันและนี่ครับชิ้นนี้เลยครับนี่คือนะครับสเกิร์ตด้านหลังนะครับหรือที่เรียกว่าติ่งหลังมีด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ลูกค้าติดตั้งนะครับโลโก้ Porsche GT4 ตรงรุ่นสีดำด้าน แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังลูกค้าเลือกเป็นสีตัวรถนะครับก็ตัดสีกันออกมาค่อนข้างลงตัวนะครับสำหรับคันนี้ ก็สำหรับท่านใดที่ใช้ Cayman หรือ Boxster นะครับในรหัส 981 อยู่นะครับสนใจติดตั้งนะครับหรือสนใจ part Carbon ก็ได้ หรือเป็น part ชุดแต่งแบบรอบคันทรง GT4 RS แบบนี้ก็ได้นะผมก็ติดต่อเข้ามาที่เพจตรงนี้ได้เลยนะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำรอบคัน จะทำชิ้นไหนก่อน เราก็สามารถจัดให้ลูกค้าได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ